ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อถนน Viphavadi รังสิตกันค่ะ ถนน Viphavadi รังสิตเป็นเส้นทางหลวงหมายเลข 31 ซึ่งแต่เดิมคนทั่วไปมักเรียกชื่อสายนี้ว่าถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ สำหรับที่มาของชื่อถนน Viphavadi รังสิตมาจากพระนามของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า Viphavadi รังสิตซึ่งมีพระนามเดิมคือหม่อมเจ้าหญิง Viphavadi รังสิตเป็นพระธิดาในพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือนมส.ต้นราชสกุลรัชนี พระองค์เจ้าหญิง Viphavadi รังสิตทรงเป็นพระราชวงศ์ฝ่ายในที่บำเพ็ญพระกรณียกิจอันเป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองได้ทรงรับใช้เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จเยี่ยมราษฎรทางภาคใต้มาหลายครั้งกระทั่งเฮลิคอปเตอร์ที่เสด็จถูกผู้ก่อการร้ายระดมยิงจนสิ้นชีพิตักษัยระหว่างเสด็จไปทรงรับตำรวจตระเวนชายแดนเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2520 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการดำรัสสั่งให้สถาปนาพระองค์เจ้าหญิง Viphavadi รังสิตเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า Viphavadi รังสิต และให้รัฐบาลนำพระนามของท่านมาตั้งเป็นชื่อของทางหลวงหมายเลข 31 ว่าถนน Viphavadi รังสิตเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านทำสืบต่อไป